เป็นกรดไหลย้อน กรดไหลย้อน กรดไหลย้อนทานสูตรไหนดี
ส่วนสีฟ้าดื่มก่อนอาหารเช้าค่ะแล้วก็โคลลาเจนสีเขียวดื่มก่อนนอนค่ะ
เราต้องยอมรับนะว่ากรดไหลย้อนเนี่ย เป็นโรคที่รักษายากมาก แล้วก็ยาอะไรก็เอาไม่อยู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดู
ไม่ค่ะ ก็จะเป็นสมุนไพรข้าวโพดธรรมดา
คือคือ คือกรดไหลย้อนเนี่ยมันเป็นโรคที่
ใช่ค่ะ ตอนนี้มี หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะไม่สามารถ custom กันได้นะคะ ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะกรดไหลย้อนนี่ท่านผู้ชม กรดไหลย้อน มันคือน้ำในกระเพาะ น้ำในกระเพาะนี่เห็นไหม น้ำในกระเพาะเนี่ยมันกระชอก อาจารย์จะได้ไงมันกระชอกขึ้นมา และมันมีสปิงเตอร์ตรงนี้ และท่านผู้ชมดูนะคะว่า ท่ออาหารเนี่ย ท่อทางเดินอาหารตั้งแต่ปากเราไปเนี่ย จนถึงกระเพาะเนี่ย มันเป็นรอนแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรเลยนะมันเป็นปอกธรรมดา แล้วคุณลองดูเนี่ยมันเป็นปอกแบบเนี้ยมันเป็นปอกแบบเนี้ย แล้วถ้าไอ้กรดตรงเนี้ย มันกระชอกขึ้นมาปักเนี่ยมันกระชอกขึ้นมาปัก กระชอกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะถลอก มันก็จะถลอกหรือมันก็จะกัด พอกัดนานๆเข้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดแผล โอ้โหท่านผู้ชม มันจะเกิดแผลแบบเนี้ยพอมันเกิดแผลปุ๊บไอ้เชื้อโรคต่างๆเนี่ย มันก็เข้ามาเห็นไหมเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะเข้ามา และบางคนเนี่ย อันนี้เป็นที่หลอดอาหารบางคนเป็นที่กระเพาะอาหารเห็นไหม มันจะไม่มีทางอะไรเลยและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแปลกมาก คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเครียด นอนไม่หลับ เครียดนอนไม่หลับ กินอาหารนิดหน่อยก็แย่แล้วและที่สำคัญที่สุดโรคกรดไหลย้อนเขาจะให้กินยา ที่มันเป็นสีขาวๆแล้วก็เคลือบ ท่านผู้ชมลองนึกอาจารย์คันหัวเลย ท่านผู้ชมลองนึกนะ ว่า ไอ้ยาเคลือบเหล่านี้ เนี่ยไอ้ยาเคลือบอ่ะท่านผู้ชมนึกออกไหมว่าไอ้ยาเคลือบเหล่านี้ที่ที่มันเคลือบกระเพาะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเทให้ดูนะพอเทให้ดูปุ๊บเนี่ยเอาน้ำหยดไปเนี่ย น้ำมันกิ้งออกไปหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็ไปอั้น มันไปอั้น มันไปอั้นกระเพาะ กรดที่มันจะหลั่งออกมามันไม่หลั่งเนี่ยกรดที่มันจะหลั่งออกมามันไม่หลั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมือตรงนี้ กรดที่มันจะหลั่งออกมามันไม่หลั่ง เพราะมันมีตัวเคลือบ และถ้าเราไม่กินเราก็ปวดท้อง เราไม่กินเราก็ปวดท้องปวดท้องปวดท้องปวดไม่ไหวแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงล่ะในเมื่อมันเป็นแบบนี้อ่ะนะคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูรูปคุณจะได้เข้าใจตรงกันว่าเนี่ย คุณลองดูนะ อันเนี้ยกระเพาะ แล้วคุณจะได้รู้เลยนี่ กระเพาะเนี่ยมันมีหลายชั้นมากเห็นไหม และในกระเพาะเนี่ยมันจะมีรอนแบบเนี้ยแหมอาจารย์ก็ถือไม่ค่อยถนัดเดี๋ยว อาจารย์จะหาที่ถือให้มันถนัดเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงอยากจะบอกว่าคนไข้หลายคนน่ะ ที่เป็นซ้ำเป็นซากเป็นแล้วเป็นอีกนี่นี่เห็นไหม ถ้ากระเพาะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันมีหลายชั้นแล้วถ้าตรงเนี้ยมันสปิงเตอร์มันไม่มีไอ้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 น้ำย่อยมันก็ฉอกมาผับ ปุ๊บมันก็จะกัดเลยแล้วท่านผู้ชมดูอาจารย์ขยายนะอันนี้เป็นรอนกระเพาะนะอาจารย์ขยายมานี่มันจะเป็นอย่างนี้ และท่านผู้ชมดูตรงเนี้ย ถ้าเราไปกินยาเคลือบกระเพาะมันก็จะปิดรูตรงนี้หมดเลย ปิดรูตรงนี้หมดเลย ขนาดน้ำมันยังผ่านไม่ได้มันก็อั้นเลยสิคราวนี้พออืดพออม ไอ้ไอ้ไอ้กรดมันจะหลั่งออกมามันก็ไม่หลั่งเพราะมันปิดรูกรดไว้ ยาที่เรากินอยู่ในการรักษาพวกกรดไหลย้อนเนี่ยมันจะบล็อก บล็อกรูต่างๆที่อยู่ในกระเพาะไม่ให้กรดมันออก พอไม่ให้กรดมันออกปุ๊บมันก็อั้น พอมันอั้นปุ๊บกระเพาะตรงเนี้ยแทนที่มันจะหลั่งกรดออกมาไม่ใช่ค่ะมันก็กลายเป็นปิดกระเพาะไม่ให้หลั่งกรดพอไม่หลั่งกรดปุ๊บกระเพาะก็อั้นอั้นปุ๊บกระเพาะอืดกระเพาะบวมหนังกระเพาะตรงนี้แทนที่มันย่อยออกมาไม่ใช่มันก็บวมอืดจุกเสียดแน่นไปใหญ่เลยนั่นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในการดูแลกรดไหลย้อนหรือกระเพาะเนี่ยได้ยินไหมเสียงหายเหรอ ท่านผู้ชมเชื่อไหม มันมีทางก็คือเราจะต้องใช้ สารตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะช่วยขจัด นี่อาจารย์จะบอกนะมันช่วยขจัดทำให้หลอดคอหลอดอาหารกระเพาะอาหารเราเนี่ยชัดเจนมากขึ้น ท่านผู้ชมดูนะนี่เป็นอย่างนี้ เรากินอาหารไปปุ๊บนี่ มันก็จะไปย่อยที่ปากเห็นไหมมีลิ้นปั๊บปั๊บปั๊บปากแล้วเข้าไปสู่หลอดอาหารท่านผู้ชมดูนะ เข้าไปสู่หลอดอาหารซึ่งหลอดอาหารเนี่ย มันไม่มีตัวอะไรเลยนะมันลงไปปุ๊บมันลงเลยแล้วมันสู่กระเพาะทันทีและอาจารย์บอกถ้าเกิดคุณมีกรดไหลย้อนมันก็ฉอกออกมาปุ๊บไอ้ตรงบริเวณหลอดอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นแผลแล้วคุณก็จะแสบมากแล้วก็จะปวดมากและยิ่งถ้าคุณกินไอ้น้ำสีขาวๆอะ ที่โรงพยาบาลให้มันก็อั้นไปหมดเลย คุณต้องคิดนะคุณเอาน้ำสีขาวๆมาทามือนะแล้วคุณเอาน้ำหยดอ่ะมันมันมันไม่สามารถจะผุดออกมาได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราแย่ลงแย่ลงเพราะฉะนั้นพอแย่ลงปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่จะตามมาเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ ระบบต่างๆเนี่ยปั่นป่วนหมดเลยนี่อาจารย์ให้ดู คุณกิน นะอันนี้เป็นหลอดอาหารและหลอดอาหารคนเราเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหมหลอดอาหารจะมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหมแล้วถ้ามีแผลปุ๊บโอกาสจะเป็นมะเร็งก็สูงพอเข้าสู่กระเพาะปุ๊บ กรดมันไม่สามารถหลั่งได้อุ้ยกรดโอ้ยกรดมันไม่สามารถหลั่งได้เดี๋ยวอาจารย์จะถือไงดีกรดมันไม่สามารถจะหลั่งได้มันก็ส่งผลทำให้ตับถุงน้ำดีก็ไม่มีทางออกแล้วก็ กระเพาะอาหารลำไส้ก็ไม่สามารถที่จะย่อยได้เพราะมันไม่มีกรดพอมันไม่มีกรดปุ๊บคุณก็ยังไปกินไอ้ยาลดกรดอยู่อย่างนั้นแหละมันก็กลายเป็นอั้นกระเพาะอาหารบวมหมดเลยและที่สำคัญที่สุดการบีบตัวของอาหารเนี่ยมันต้องบีบเป็นจังหวะแบบนี้เขาศัพท์แพทย์ก็เรียกแบบ peristalsis ก็คือบีบเป็นก้อนมันต้องปั้นอาหารก่อนนะแล้วมันถึงจะบีบอันเนี้ยแรงในการย่อยกระเพาะอาหารมันไม่มีแรงบีบมันก็น้อยลงเพราะมันอืดมีแต่ลมและไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกขนอ่อนของของของภายในเนี่ยมันก็แย่มันแย่ไปหมดแรงขับเคลื่อนก็ไม่มีเพราะว่าการการบีบตัวของลำไส้เนี่ยมันจะต้องปั้นก้อนก่อนแล้วถึงจะบีบเป็นจังหวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองอยากจะบอกนะว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการดื่มของกรดไหลย้อนเนี่ย ห้าม กินยาลดกรดอย่างเด็ดขาด เพราะอย่างที่กล่าวไว้มันจะเคลือบกระเพาะพอเคลือบปุ๊บรูต่างๆปิด ปิดปุ๊บทุกอย่างก็จะมีปัญหาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเคลียร์ การเคลียร์ไอ้ยาที่เรากิน และเคลียร์ออกให้หมดทำความสะอาดกระเพาะให้เกลี้ยงเลยทั้งหลอดคอหลอดอาหารกระเพาะอาหารให้เกลี้ยง ระบบย่อยระบบดูดซึมไม่ดีนะอาจารย์บอกเลยว่ามึนงงกงกงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าเรามีแผลในกระเพาะอาหารเนี่ย และเราทำความสะอาดสีมันไม่ได้หนู สีมันไม่ได้ และถ้าเราทำความสะอาดเนี่ย คุณต้องใช้ระยะเวลาเนี่ย ในการที่เราจะ เขาเรียกว่าที่ที่เราจะ อะไรอะ ที่เราจะรอให้ อาหารนะมันตกค้าง คุณไปบอกว่าเวลาเวเวลาดื่มเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่าวันนี้คนที่คนที่เป็นโรคอันเนี้ยเราต้องเคลียร์กระเพาะเราก่อน เอาไอ้ที่ว่ามัน จุกอุดแน่นในกระเพาะเราเนี่ยออกก่อนแล้วคุณไม่ต้องไปกังวลนะเรื่องแผลในกระเพาะอาหารคุณไม่ต้องไปกังวลนะมันจะเคลือบแล้วมันก็จะเหมือนกับเราอ่ะ มีมีเศษอาหารอยู่ในฟันอ่ะ มันจะปวดนิดนึงแต่ถ้าเราไล่เศษอาหารเนี่ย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 ที่มันอุดตามกระเพาะออกไปเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกปวดเลยเพราะคุณเอายาเข้าไปเคลือบพอเคลือบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อั้นและไอ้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 สิ่งสกปรกหรือสิ่งอะไรมันก็ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารเราเพราะฉะนั้นวันนี้ คุณรอเวลานิดนึงคุณดื่มไปปุ๊บเนี่ยให้ท้องมันร้อนวาบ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 อะดีเลยให้มันเคลียร์ออกเลยยิ่งถ้าถ่ายได้ยิ่งดีและยิ่งถ้ากินน้ำนะแล้วคุณไม่เป็นโรคไตคุณกินน้ำไปสักสองแก้วนะให้มันอยู่ในกระเพาะอาหารเราเนี่ยมันจะล้างที่ตรงนี้ออกและคุณถ้าคุณระบายได้เนี่ยมันจะเป็นการดีและที่สำคัญที่สุด เทคนิคก็คือ เราปล่อยให้มันไหลไป จากกระเพาะเห็นไหมเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะจากกระเพาะตรงเนี้ยเห็นไหม มันไหลเข้ามาในลำไส้เล็กเห็นไหมมันไหลเข้ามาในลำไส้เล็กแล้วในลำไส้เล็กเนี่ยมันจะมีขนอ่อนเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็จะมีหน้าที่ในการดูดซึมแล้วมันจะก็จะไปกระตุ้นละกระตุ้นให้น้ำย่อยกระตุ้นให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณล้าง ด้วยตำรับที่อาจารย์กดหมุดไว้ละ คุณจะมีความรู้สึกเลยว่ามันดีขึ้นนอกจากดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้คลีนสะอาดเอี่ยมกิ๊กเลยเห็นไหมท่อเกลี้ยงเลยพอท่อเกลี้ยงเสร็จปุ๊บคุณไปดูในลำไส้ใหญ่อ่าคุณไปดู พอรอยต่อระหว่างลำไส้เล็กมีการเคลื่อนไหวดีขึ้นไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่เฟ้อปุ๊บเนี่ย โรคกระเพาะรักษายากมากใช่ คือ มันไม่มีอะไรที่จะช่วยได้นอกจากเคลือบกระเพาะหรือกดไม่ให้มันออกแต่จริงๆแล้วการกดไม่ให้สารหลั่งเนี่ยผิดมันต้องให้มันออกมา มันต้องให้มันออกมาและต้องคลีนตัวนี้เห็นไหมพอเข้าสู่ลำไส้เล็กเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ปุ๊บมันก็เคลื่อนตัวแล้วพอมันเคลื่อนตัวเสร็จปุ๊บมันก็ระบายสรุปง่ายๆว่าถ้าคุณจะเคลียร์ตัวเองต้องใช้เวลาประมาณสิบวัน ที่จะเคลียร์ตัวเองเพราะลำไส้คนเราเนี่ยมันยาวมากเห็นไหม ถ้าคุณเคลียร์ตัวเองถ่ายกระปุดกระปิดกระปุดกระปิดให้มันออกไปก่อนให้มันเกลี้ยงเลยให้มันเกลี้ยงออกแล้ววิธีก็คือเรากินข้าวต้มอ่อนๆอย่าเพิ่งกินผักนะเทคนิคก็คือกินข้าวต้ม กินน้ำข้าวต้มกินข้าวต้มแล้วต่อมาก็กินกินเส้นใหญ่ นะพอกินเส้นใหญ่เสร็จปุ๊บถึงจะเริ่มเป็นผักแล้วถึงจะเป็น อื่นๆได้ละเพราะฉะนั้นเราต้องขีดลำไส้เราเพื่อทำให้กรดมันหลั่งออกมาและนอกจากนั้นแล้ว ถ้ากรดมันหลั่งปุ๊บ ท่านผู้ชมเชื่อไหม นี่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมตับก็จะมาดีขึ้นนี่นี่นี่กระเพาะอาหารนะ ตับ ก็จะดีขึ้นตับอ่อนก็จะดีขึ้นถุงน้ำดีก็จะล่าเริงย่อยอาหารได้ เนี่ยมันก็จะหลั่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดมาที่กระเพาะนี่นี่รอยต่อมาที่กระเพาะเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตับกับถุงน้ำดีเนี่ยรอยต่อมันมาต่อที่กระเพาะแล้วก็มาต่อที่ลำไส้เพราะฉะนั้นการกินสารหลั่งกรดหรือการยับยั้งการหลั่งกรดเนี่ย ตับก็อึดอัดถุงน้ำดีก็แย่อั้นพอถุงน้ำดีอั้นเสร็จปุ๊บ ตับอ่อนกระเพาะอาหารก็บวมอืดไปหมดเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกนะ คุณคลีนตัวเองแล้วชีวิตคุณจะสดใสหรือบางคนบอกอาจารย์อุบล ตับผมก็ไม่ค่อยดีมีไขมันแทรกตับอาจารย์บอกได้เลยเพราะคุณกินยาลดกรดเยอะไปมันอั้นเลือดอั้นลมไปหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดการที่จะทำให้ตับแข็งแรงก็มีอีกหลายวิธีโดยเฉพาะถ้ามีปัญหาเรื่องตับอ่อนเชียงดาดีที่สุด